เอาไหมเอาไหมยังสวัสดีมาเลยโอเคเปิดแล้ว สวัสดีตั้งแต่สวัสดีมาเลย
สวัสดีครับ
ปิดเสียงเลย ปิดเสียง
ต้องเทสเสียงไป
โอเคได้ยินไหม
ได้ยินไหม
โอเคเปิดไมค์แล้วโอเคเริ่มเลย โอเคเปิดไมค์แล้วโอเคเริ่มเลย
ได้ยินเหรอ ได้ยินเหรอ ได้
พูดได้ไหม
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาจับ สลากแบ่งสายฟุตซอลเพื่อแข่งขันวันที่ สี่ กับวันที่ ห้า นะครับ จะมาอธิบายระเบียบการแข่งขันคร่าวๆนะครับ คนที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอล ครั้งนี้ได้ต้องเป็น นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรเท่านั้นนะครับ กติกาเราจะใช้เป็นหลักกติกาฟุตซอลทั่วไปนะครับ ตามหลักสากลนะครับ เราจะทำการจับสลาก เป็นแบบแบ่งสายนะครับ จะแบ่งเป็นสี่สาย สายละสามทีมนะครับ จะเอาที่หนึ่งและที่สองของแต่ละสาย เข้าไปทำการแข่งขันในรอบแปดทีมนะครับ ในการแข่งขัน รอบแบ่งกลุ่มจะแข่งขันครึ่งละสิบสองนาทีนะครับสองครึ่ง และ การแข่งขันในรอบชิงเราจะเปลี่ยนเวลาปรับขึ้นเป็นสิบห้านาทีนะครับสองครึ่งครับ และถ้า ต้องใส่สนับแข้งด้วยนะครับ ถ้ากรรมการตรวจพบ จะทำการคาดโทษใบเหลืองทันทีนะครับ และเงินประกันทีม จะถูกตัด อัตโนมัติในรอบสี่ทีมนะครับ หากมีคำถามหรือสงสัย อะไรให้ถามลงในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ และเนื่องจาก เป็นการจัดการแข่งขันในรายวิชา หรือได้จัดเป็นครั้งแรกนะครับ ผิดพลาดประการใดพวกผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ น้อมรับทุกคำติชมครับ ขอบคุณครับ
ไปจับฉลากเลย ไม่ใช่
ต่อไปจะเป็นการจับสลากแบ่งสายนะครับ
มีกลุ่มมีกลุ่ม
ลงอยู่
เดี๋ยวมันจะไปเจอ
ไม่รู้เลย เส้นก่อน งั้นห้องเราก็
รายชื่อทีมที่เข้าร่วมนะครับหนึ่ง วัดท่าไม้วจรวมเทคโนนะครับ สอง สจอตเอ็กจีวอนบินแปดแปดแปดวิทย์กีฬาครับสาม ซี พี เอ
มาประจำ คือว่าคุณตอบแล้ว อย่างอ่านภาษาอังกฤษบอก
สามทีม ซี พี เอ นะครับนามสกุลไม่รู้ครับ สี่ ฟาร์มเด่นชัยครับ ห้า วกสามทับสอง เอ็ก ปาระเบิดวิทย์กีฬาครับ หก เติ้ลรปสครับเจ็ดพยาบาลแต่งครับ แปด หนึ่งหนึ่งสี่ทีมวิทย์กีฬาครับ เก้า นวพลเอ็กไดมอนด์วิทย์กีฬาครับสิบ น้องโฟโต้เอ็กกีทูพัฒนาสังคมครับ สิบเอ็ด ทีมงานบ่อกะละวิทย์กีฬาครับสิบสองสจ บางอ้วนพัฒนาสังคมครับ
เป็นการจับฉลาก
ต่อไปจะเป็นการจับสลากแบ่งสายนะครับ
คน
ก่อน เอวันนี้เลย เอสองวันท่าหมายพูดเลย นี่นี่มั้ง
เอสอง วัดท่าไม้วจรวมเทคโนนะครับ
คือว่า เนี่ยเป็น มันเขาชุบชุบชุบออกของว่าที่ของมันเขาไม่ตัดมาเลย
นั่นเลย นี่ไงมันเปิดมัน
ไม่เห็นบางปี
เนี่ยได้แล้ว ต่อไปได้เดี๋ยวฟูสอง มึงบอกมึงมึงสองนะ มา เห็น นี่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  ดีสามนี่ไง บอกดิ
ดีสามนะครับ นวพลเอ็กไดมอนด์วิทย์กีฬาครับ
นี่แหละแล้ว ดูสิแถมเลยกด
เอ หนึ่งนะครับวกสามทับสอง เอ็ก ปาระเบิดวิทย์กีฬาครับ เอานามสกุลไหม
จับเลยคือกด
ดีสองนะครับ ทีมงานบ่อกะละวิทย์กีฬาครับ ดีสามนะครับ
มึงในในในสจอตยังจีวันบินสจอตจีวัน
สจอตจีวันวินแปดแปดแปดวิทย์กีฬาครับ ดีหนึ่งนะครับสจบางอ้วนพัฒนาสังคมครับ ดีสาม ซีสามนะครับ ดี พี เอ ครับ ซีหนึ่งนะครับ พยาบาลแต่งครับ บีหนึ่งครับ น้องโฟโต้เอ็กจีทูพัฒนาสังคมครับ บีสามนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ทีมวิทย์กีฬาครับ บีสองนะครับ เติ้ลรปสครับ ทีมสุดท้ายนะครับ ซีสองฟาร์มเด่นชัยครับ การแข่งขันนะครับ พวกเราจะเริ่มจากวันเสาร์เวลา เก้าโมงเช้านะครับ เป็นต้นไป
ตารางแบบแข่ง
ตารางเดี๋ยวแจ้งลงในไลน์กลุ่มนะครับ
แล้วก็แฟนเพจ
ขอให้ทุกทีมตรงต่อเวลาด้วยนะครับ ถ้ามาช้า สิบ นาทีถือเป็นการปรับแพ้เลยนะครับ พวกเราขอจบการจับฉลากเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับ